สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องชง manual เอสเปรสโซ่นะครับ รุ่น Alm Kopi Ghost นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ทำงานด้วยการโยกใช้แรงกดนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะครับ จะเป็นตัว Portafilter เป็น bottomless ขนาด ห้าสิบแปด มิลครับ แล้วก็ตัว Tamper ครับ แล้วก็จะมีกล่องคุมอุณหภูมิเป็น พี ไอ ดี Control ครับ สั่งงานให้ฮีเตอร์ทำงานตามอุณหภูมิครับผม วัสดุของตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ซึ่งจะเป็นชิ้นเดียวเลย ตั้งแต่ฐานขึ้นไปยันถึงตรงนี้ ตัวนี้สามารถถอดได้กับถาดน้ำทิ้งที่สามารถถอดได้ครับ โครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่าเป็นการเชื่อมมาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเกจแรงดันที่บอกสำหรับเวลาเราสกัดนะครับ บอกเป็นบาร์ ตัวนี้เป็นเกจน้ำมันช่วยป้องกันเรื่องไอน้ำย้อนเข้าเกจนะครับ ตัวนี้พอเรายกก้านขึ้นมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นลูกสูบที่ไว้สร้างแรงดันครับ ส่วนตัวนี้แท่งยาวๆนี้จะเป็นตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่จะส่งอุณหภูมิไปที่ตัว พี ไอ ดี Control ครับผม ตัวกระบอกนี้ด้านในจะเป็นฮีเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัวคุมกันความร้อนอีกหนึ่งที ด้านหลังตัวนี้จะเป็นส่วนของปลั๊กเสียบไฟนะครับ เสียบกับตัวชุด พี ไอ ดี Control จะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้ให้เราเสียบไม่ผิดด้านนะครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการคุมอุณหภูมิของน้ำที่จะใช้สกัดได้นะครับ โดยเวลาเราเปิดตัวนี้ปุ๊บ เขาจะแสดงอุณหภูมิแบบเรียลไทม์นะครับ ผ่านตัวนี้ตัวก้านชง ตัวก้านวัดตัวนี้นะครับ เวลาเราใส่น้ำมันจะจิ้มเข้าไปในน้ำ เราจะรู้อุณหภูมิอุณหภูมิน้ำแบบเรียลไทม์ได้เลยครับ ตอนนี้กระบอกก็เริ่มทำความร้อนแล้ว เดี๋ยวผมลองใส่น้ำให้ดูนะครับ ครับ อันนี้น้ำที่ผมใส่จะเป็นน้ำต้มร้อนแล้ว อุณหภูมิก็จะขึ้นมา แต่ว่าในรอบแรกเนี่ย เราเพิ่งจะเปิดเครื่อง อุณหภูมิน้ำที่ใส่ไปจะถูกถ่ายเทไปตามกระบอกนะครับ ทำให้อุณหภูมิไม่ถึง เก้าสิบ องศาที่เราตั้งไว้ ส่วนตัวนี้ก็เซตได้ครับ ผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบสาม ซึ่งถ้าผมปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวอุณหภูมิเขาจะขึ้นถึง เก้าสิบสาม พอมันทำงานขึ้นถึง เก้าสิบสาม ปุ๊บ มันก็จะตัดการทำงาน มันก็จะคุมขึ้นขึ้นลงลงอยู่ให้อยู่ระหว่าง เก้าสิบสาม ที่เราตั้งไว้ครับ จุดแดงนี้คือบอก บอกว่าตัวฮีเตอร์ยังกำลังทำงานอยู่ ถ้ามันขึ้นเกิน เก้าสิบสาม ปุ๊บ จุดแดงนี้จะหายก็คือตัดการทำงานครับ ด้านใต้กระบอกสกัดตัวนี้นะครับ จะมีตัว shower มาแล้วหนึ่งชั้นนะครับ ซึ่งทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้พักสกรีนก็ได้ครับ เราสามารถสกัดโดยที่ไม่ต้องใช้ได้เลย หรืออยาก หรือท่านใดมีและอยากใช้ก็ได้ครับ โอเค ตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ เก้าสิบสาม องศานะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงสวิงอยู่ หนึ่งถึงสอง องศา อย่างเงี้ยครับ เนี่ยพอถึง เก้าสิบสาม ปุ๊บ ตัวเครื่องก็จะตัดการทำงาน มันก็อาจจะเลยขึ้นไปถึง เก้าสิบสี่ เดี๋ยวมันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะต่ำลงมา เหลือ เก้าสิบสาม ครับพอเครื่องตัดการทำงานอุณหภูมิก็จะเริ่มลงแล้วครับ ก็จะลงมาเรื่อยๆจนถึง เก้าสิบสาม พอต่ำกว่า เก้าสิบสาม ปุ๊บ เขาก็จะสั่งให้ฮีเตอร์ทำงานอีกรอบหนึ่ง เพื่อคุมอุณหภูมิให้อยู่ใกล้เคียงนี้ครับพอลงมา เก้าสิบสองจุดหก ปุ๊บ ไฟติดละ เขาสั่งให้ฮีเตอร์ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวอุณหภูมิก็จะเด้งกลับขึ้นไปใหม่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสกัดให้ดูนะครับ โดยใช้กาแฟคั่วกลางประมาณ ยี่สิบ กรัม นี่ผมสกัดแบบไม่ใส่พักสกรีนเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้อีกอย่างคือ เครื่องชั่งสามารถวางได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่วางได้หมด เพราะว่าฐานฐานที่ใหญ่ครับ แล้วก็จริงๆแก้วก็วางได้ค่อนข้างหลากหลาย จะเป็นแก้วไซส์นี้ก็วางได้ครับ โอเค อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบสาม พอดี เดี๋ยวผมสกัดเลย เดี๋ยวผมจะลากช็อตยาวจนน้ำหมดเลยดูว่าสามารถกดได้กี่กรัมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กดไปสามบาร์นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาเก้าบาร์ครับ ค้างอยู่เก้าบาร์ เดี๋ยวผมกดให้หมดเลยนะครับ โอเค นี้แรงดันตกแล้ว ก็จะได้อยู่ พอแรงดันหมดก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบ กรัม สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ นี่ได้สบายครับ โอเค เพราะเวลาเราจะไล่น้ำทิ้งก็ง่ายเลยครับ สามารถกดทิ้งลงที่ถาดได้เลย ไม่ต้องหาแก้วมาลอง ผงกาแฟก็แห้งเลยครับ แล้วก็เราใส่น้ำให้เขาคุมอุณหภูมิสำหรับช็อตต่อไปได้เลยครับ ช่วงใส่ไปน้ำอาจจะเกินเพราะว่ากระบอกมีความร้อนอยู่ เราก็พอเราใส่น้ำไว้เราก็ไปเตรียมช็อตต่อไป เดี๋ยวอุณหภูมิน้ำก็จะลงมาตามที่เราต้องการพอดีครับ เดี๋ยวที่รอบนี้ให้ดูที่การเลี้ยงแรงดันบาร์นะครับว่าทำได้ดีไหม เดี๋ยวจะกดจนแรงดันตกเลยนะครับ ดูว่าได้น้ำกี่กรัม โอเค แรงดันอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยืนกดจากด้านข้างไม่ค่อยถนัด กดลากจนหมดนี่ได้หกสิบกรัมเลยนะครับ ช็อตออกมาเนียนสวยเลยครับ แล้วก็ให้น้ำทิ้ง แห้งปึ๊บ แล้วก็ใส่น้ำเตรียมทำช็อตต่อไปได้เลยครับ ฐานน้ำทิ้งเราก็ยกไป เทได้เลย สะดวกครับตัวนี้ โดยรวมตัวนี้ก็ฟังก์ชันค่อนข้างโอเคเลยครับ มีคุมอุณหภูมิ มีถาดรองน้ำทิ้ง ฐานใหญ่สะดวก วางแก้วได้หลากหลาย แล้วก็เกจน้ำมัน นะครับ ที่จะกันเรื่องไอน้ำย้อนขึ้นไป ก็ การโยกไม่ได้หนักมาก หรือว่าถ้าเราอยากได้หนัก หรืออยากให้มันฝืดขึ้น เราก็มาคลายน็อตตัวนี้ได้นะครับ การใช้งานจะประมาณนี้ครับ เรื่องรูปลักษณ์ อ่า ก็จะเป็นงานดิบๆหน่อย แต่ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนครับตัวนี้ แล้วก็อย่างที่จะแนะนำคือ เนื่องจากตัวนี้ครับ ตัววัดอุณหภูมิเนี่ย จะ ทำงานพร้อมกับ ตัว พี ดี Control ซึ่ง เราจะต้อง ใส่น้ำไว้ตลอด ถ้าเราเปิดเครื่องจะต้องมีน้ำ นะครับ เพื่อ ให้ตัว วัดอุณหภูมิเนี่ยจับค่าน้ำ พอน้ำถึง เก้าสิบสาม องศาปุ๊บ เขาจะได้ตัดการทำงาน แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่น้ำเนี่ย แล้วเราเปิดเครื่องทิ้งไว้นานๆนะครับ ตัววัดอุณหภูมิจะวัดค่าอากาศ ซึ่งมันไม่มีทางถึง เก้าสิบสาม องศา ตัวนี้ก็ก็จะสั่งให้ฮีเตอร์ทำงานไปตลอด จนอาอาจจะเกิดฮีเตอร์ไหม้ได้นะครับ ก็แนะนำถ้าเปิดเครื่องควรจะมีน้ำอยู่ตลอดนะครับ ถ้ามีน้ำเขาก็จะคอยตัดการทำงานอย่างนี้ไม่มีปัญหา แล้วก็อีกเรื่องที่จะแนะนำก็คือ แนะนำให้ต้มน้ำร้อนจากด้านนอกเข้ามา ไม่แนะนำให้เทน้ำอุณหภูมิห้องแล้วใช้ตัวฮีเตอร์นี้เป็นตัวต้มนะครับ เนื่องจากตัวฮีเตอร์นี้มันเป็น ฟิล์มฮีเตอร์ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก เหมาะกับการคุมอุณหภูมิมากกว่าการทำความร้อนแบบ สูงๆนะครับ ก็จะช่วยถ้าทำแบบใช้ต้มน้ำอาจจะทำให้อายุการใช้งานเขา สั้นลงนะครับ หลักๆจะประมาณนี้ครับ กับ Alm Kopi Ghost ถ้าใครสนใจก็ ลองดูเป็นทางเลือกครับ